Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ยังวนเวียนเวียนวน อยู่ในสวนสาธารณะ ของเมืองนี้อยู่นะคะ ก็มีอะไรยัง ที่จริงเจเจก็เมื่อยแล้วก็อยากกลับบ้านแล้วเนาะแต่ว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิป อีกสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าท้องฟ้าก็มืดแล้ว เดี๋ยวเจเจให้ดูนะคะ ท้องฟ้ามืดแล้ว เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยนะคะ มืดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบถ่ายคลิปแล้วก็รีบกลับดีกว่า เกือบล้มอ่ะ ที่นี่สถาปัตยกรรมเก่าๆเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะตึกก็เก่า ตึกก็เก่า ที่นั่นเป็นอะไรไม่ทราบ โอ๊ยอะไรอ่ะ มันไกลอ่ะ เจเจ สายตาสั้นนะคะ สายตาสั้น ตัดแว่นมาก็ยังไม่ค่อยจะดีนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเช็ค สายตาแล้วก็คงจะต้องทำใหม่ เพราะว่ามันไม่ค่อยดี ค่ะ คนเขาก็ไม่ใส่ เหมือนเดิมค่ะ ท้าทายเชื้อไวรัสมาก โชคดีค่ะยังเปิดอยู่ เดี๋ยวฉันได้เดินดูนิดนึง นะคะ เดินดูสถาปัตยกรรม สวยๆของ Wassertrum นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ เจ้าผู้ครองนคร นะคะ ชื่ออะไรไม่ทราบต้องไปค้น ประวัติศาสตร์ ขอโทษนะคะ เจเจทำหน้าที่ไม่ดีเลย ไม่ได้ดู ข้อมูลก่อน ที่จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ยังไม่ปิดเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปได้ ค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเนาะ ไปทางนี้ดีกว่า ไม่เอาเจเจตัดสินใจตรงนี้ดีกว่า <laughs> คือมันเมื่อยมือ ต่อไปต้องซื้อไม้ละ ต้องซื้อไม้ละ วัยรุ่น ก็เยอะ เจเจไม่ค่อยชอบคนที่อายุ15 16อะไรแบบเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะบ้าบิ่นนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปอีกนะวันนี้เจเจไม่ได้บ่นนะคะ หลายคนก็ ถามอะไรอ่ะไม่คือมีกลุ่มคนที่ชอบว่าเขามีนี่ด้วยอ๋อเป็นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยผูกกุญแจด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวเจเจเขียนชื่อพี่บอยด้วยนะแล้วก็มาผูกด้วยกันเนาะมาผูกกุญแจด้วยกันไม่ดีเลยมีคนมาขีดเขียนเหมือนกันละค่ะไม่ใช่มาขีดเขียนดูสิคะสกปรกเลอะเทอะไปหมดไม่ดีเลยโอ้ยสวยนะสวยไหมคะยังเป็นตึกเก่าอยู่ยังสวยงามอยู่นะคะตอนนั้นก็จะมีมุมที่นั่งนะคะเป็นล็อกๆให้ <laughs> น่ารักนะคะเจเคยไปนั่งนานมากแล้วตอนนั้นมาเที่ยวกับหม่ามี้หม่ามี้จะพามาแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็นั่งพักแล้วก็ทานขนมปังอะค่ะจำได้สึกทำสะอาดสวยงามมากใช่ไหมคะเขากำลังสวยสวยมากๆอ๋อจะมีแรงไปถ่ายตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะทุกคนจะมาถ่ายรูปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อนะคะอยู่ใจกลางเมืองอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ไปมาสะดวกค่ะ
Du musst immer alles anpassen, Digga. Gerne, Junge, sag du zu mir, aber
เจเจอยากมีหลายหลายๆเรื่องที่อยากจะพูดแต่ว่า
Mach mal von mir. Mach mal von meiner wenigstens.
แต่ว่าก็
Die deutsche Pass geschafft, endlich, zeig's mal. Ey, zeig's mal. Deutsche Pass endlich geschafft.
Hör auf. Hör auf. Hör auf, du Bastard.
เอาตรงนี้ดีกว่า ยืนตรงนี้เหมือนเราได้เป็น เจ้าผู้ครองนคร <laughs> ใช่ไหมคะ เอาตรงนี้ดีกว่า จะเอาตรงนี้ตรงกลางๆมาแล้ว เจ้าผู้ครองนคร เหมือนแวร์ซายเลย เหมือนพระราชวังแวร์ซายเราจะเห็นทุกคนแล้วก็จะโบกมือฮัลโหล <laughs> ใช่ไหมคะโบกมือบ๊ายบายอะไรแบบนี้ สวยทุกคนก็ หน้าร้อนน่าจะเป็นน้ำพุนะคะ น้ำพุ จะสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวหน้าร้อนเรามาถ่ายภาพอีกเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็ จบคลิปตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไป แล้วก็ ภาพสวยงามก็ หนาวนะคะอากาศก็ยังเย็นๆแต่ก็สบายๆค่ะ กำลังสบายน่าจะประมาณ 15 องศาค่ะ 15 องศาได้ ทางนู้นคงไม่มีอะไรเดี๋ยวเจเจต้องเดินกลับอีกทางหนึ่ง
Hör doch auf, lass doch alleine.
Mama, jetzt deine Kamera.
Oh Gott, er will sterben, ne?
ค่ะไม่รู้จะพูดอะไรแค่เห็นภาพก็หมดคำพูดแล้วค่ะไม่มีคำพูดเพราะว่าดู
Ja, bei Gott, sterben, Hurensohn, sterben.
Ich guck so zur Seite, okay?
โอ้ยเสียว
Hör auf, ey, bitte hör auf.
เขาแบบ เขาไปเขาลงไปตรง ไอ้นี่นิดนึงมันจะมีที่ให้ยืนตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ แล้วเพื่อนเขาก็เลยว่า อย่าไปทำแบบนั้นมันอันตราย โอเคค่ะ จบคลิปตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า รักษาสุขภาพทุกๆคนนะคะแล้วก็ มีข่าวอะไรส่งข่าวกันบ้างนะคะเพื่อนๆเราให้กำลังใจกันเสมอไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอ มรสุมอะไรต่างๆนะคะหรือปัญหาอะไรเราก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ แล้วก็ชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป มีอะไรมากมายในโลกนี้ที่เราจะต้องพบจะต้องเจอ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ เข้มแข็ง หรือปล่อยวางเราก็จะใช้ชีวิตยากลำบาก เพราะฉะนั้น ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ เจเจก็ให้กำลังใจตัวเอง พี่บอยก็ให้กำลังใจเจเจเสมอๆนะคะ เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นแฟนที่ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร พี่บอยจะให้กำลังใจเช่นทุกๆครั้งค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ Tschüss.